สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง มาแล้วมาแล้วพี่น้องข่าวดีมาแล้วสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนรอพ่อใหญ่
อืม
เมื่อบ่กี่มื้อที่ผ่านมาเนาะหลายๆคนที่ติดตามข่าวก็สิฮู้แล้วสำหรับนางเอกลิเกน้องนุ่นดำดงพี่น้องเพิ่นได้มีการประกาศอำลาเวทีลิเกแล้วได้บัดนี้พ่อใหญ่
อืม โอ้
อ่าประกาศอำลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าถือเบาฮอดเบาถึงในโลกโซเชียลแต่เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องเกิดอะไรขึ้นหนุ่มโจเฮฮาพาเสดิร์ดนี่ล่ะหนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ดเพิ่นได้ออกมาโพสต์จังซี่ดำดงปะทะอุ๋งอิงพ่อโจบนเวทีสาวน้อยเร็วๆนี้ไหนใครรอบ้างพิมพ์คำว่ารอมาเลยอ้าว
อืม
ถือว่าเป็นข่าวดีของ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงก่อนหน้านี้เฮาสิเห็นศิลปินมากหน้าหลายตารับเชิญบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่สำหรับนางเอกลิเกพ่อใหญ่
อืม
ยังบ่ทันได้เคยเห็นแม่นบ่ก่อนหน้านี้บ่ว่าสิเป็นเอ่อเน็ตไอดอลแม่นบ่คือจังน้องเบียร์บ่
อืม อืม
เน็ตไอดอลชื่อดังแล้วก็ศิลปินรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นครูบาอาจารย์พี่ดอกรักดวงมาลาจังสิแหม่พี่แดงพิมพาพรสิริ
อืม อืม
น้องน้องแอมชนทิชาแม่นบ่แต่สำหรับทางด้านของลิเกเฮายังบ่ทันเคยเห็นหลายๆคนพิมพ์คำว่ารอใต้โพสต์นี้ของบอสโจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม แม่นแล้ว
แต่สำหรับสิเป็นมือใดแล้วจะมาในลุคไหนเฮาก็ต้องรอติดตามอีกรอบหนึ่งพ่อใหญ่
แม่น ก็คิดว่าคือสิมาง่ายอยู่ดอกเพราะว่าอ่าช่วงนี้เพิ่นก็ลงจากอ่าทางอ่าวงศรรามน้ำเพชร
ค่ะ ต้นสังกัดเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่าต้นสังกัด เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ค่ะ
แล้วก็กลายเป็นศิลปินอิสระ
ค่ะ
อืมสำหรับดำดง หรือว่านุ่นหยังก็
น้องนุ่นเนตรชนกค่ะ
อืมนั่นล่ะก็ถ้าสิว่าไปแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็รู้จักน้องนุ่นดำดง เพราะว่าน้องมีการเว้าถึงอ่าน้องอุ๋งอิงไว้เนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออก็เลยอ่าหลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ก็เลยสนใจ
อืม
เข้าไปติดตามไป search หาเป็นไผนอเป็นไผนอเพราะว่า
ค่ะ
อ่าเฮาบ่เป็นสายลิเกเฮามันสายหมอ
ค่ะ อืม
เออนั่นล่ะพี่น้อง <coughs> และก็สำหรับน้องนุ่นดำดงกับมีข่าวอ่าบ่ว่าสิในแอปดำแอปฟ้า หรือว่าแอปแดงเนาะพี่น้องเนาะเออหลายๆแอปเพราะว่าเป็นทีฮือฮาและเกินล่าสุดอ่าก่อนสิลงนี่บ่ว่าสิเป็นอ่าการได้รับการเปย์จากแม่ยก
ค่ะ
เออพี่น้องเป็นเงินสด
อืม
โอ้จำนวนบ่หน่อยพี่น้อง แล้วก็ยังมีมอบบ้าน มอบรถ
อืม
เออว่าจังสั่นซะซึ่งสำหรับผู้มอบเองกับบ่แม่นผู้ใดพี่น้องก็เป็น อ่าแม่ฮักที่หลายๆคนหูจักเป็นอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
เออเพิ่นก็ออกมาเปิดเผยแล้วที่ให้เพราะว่าฉันรวยเออว่าจังซี่ซะเว้าแขนๆแล้วว่า
อืม อ่ะ ความสุขของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะอ้าวเงินของเพิ่นเพิ่นสิให้ผู้ใดก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นคือว่าล่ะ
แมน
แต่หลังจากที่บอสโจเพิ่นได้ออกมาโพสต์จังซี่หนุ่มโจสาวน้อยเฮฮาพาเสดิร์ด เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้าไปคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกัน
ว่า
มีตั้งแต่คำว่ารอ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 จ้ารอค่ะอ่ารอครับ มีตั้งแต่คำว่ารอชมเพราะว่าถ้าสิเว้าไปแล้วสำหรับน้องนุ่นดำดงเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้คือพ่อใหญ่คำผานเพิ่นเว้าเฮาบ่รู้จักเพิ่นแต่หลังจากที่ว่ามีการเว้าฮอดเว้าถึงกันระหว่างอุ๋งอิงแล้วก็น้องนุ่นดำดงเฮาก็เลยต้องเข้าไปติดตามน้องนุ่นดำดงคือผู้ใดผู้ใด
อืม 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 อืม
ก็เริ่มเฮาก็เริ่มสนใจลิเกแล้วเด้
อืม
หลังจากที่ว่าได้เข้าไปเบิ่งการแสดงของเพิ่นพี่น้อง ถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งที่มากด้วยความสามารถสำหรับน้องนุ่นดำดง
อืม
บอกอยู่ผู้เดียวเฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับสายลิเกนี่ หัวเราะด้านหน้าเวทีเรียกเสียงหัวเราะได้ คือว่า บ่ห่วงสวย
อืม
แม่นบ่พ่อใหญ่ไม่ห่วงสวย
แต่ที่จริงเพิ่นสวยดิ
แต่ที่จริงน้องสวย น้องน่ารักสำหรับน้องนุ่นดำดงเนาะ
อืม แมน
อ่าแล้วหลายๆคนก่อนหน้านี้เขาเข้าไปซองคอมเมนต์บางคนก็บอกว่า น้องจะมาในลุคไหนอ่าในลุคของ เอ่อสวยหรือว่าจะมาในลุคของ นุ่นดำดง
อืม
อืมเพราะว่าสำหรับนุ่นดำดงหลายๆคนก็บอกว่า หรือว่าเพิ่นจะ หลังจากที่ว่ามีการประกาศอำลาเวทีแล้วเพิ่นเพิ่นเอิ้นเวทีบ่พ่อใหญ่
อืมอืม
ลิเกก็เอิ้นเวทีแม่นบ่
เวทีคือกัน
อ่าเวทีคือกันแม่นบ่
อืม
หลังจากที่ได้มีการประกาศอำลาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะได้มีการคืนตัวละครนุ่นดำดงให้กับทางวงของเพิ่นบ่หรือว่าอ่าสิมาในลุคของนุ่นดำดงเหมือนเดิมก็ต้องรอติดตาม
อืม อืม อืม
แล้วนางเอกลิเกมารับเชิญบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นวงหมอลำเพลินจังสิแม่พ่อใหญ่
อืม
จะมาในเพลงไหนจังสิแม่แต่ว่าเสียงน้องดีอยู่แล้วสำหรับน้องนุ่นดำดง
อืม โอ้น้องร้องเพลงได้หลาย
ค่ะ
เออน้องสำหรับน้องนุ่นดำดงก็ถือว่า อ่ากำลังฮอตกำลังปังเลยทีเดียว
ค่ะ
เออเป็นศิลปินสายห้าพี่น้อง
อืม
เออสายห้าแต่ว่าอุกอยู่
อุกแนวใด
ย่านเว้ากันบ่ฮู้เรื่อง
เอาแนวใดคือว่าซั่น
เอาน้องนุ่นดำดงผู้ใดว่าเราบอกกับคนฮู้เรื่อง
เอาจังใดคือว่าซั่นพ่อใหญ่
เอาคันเราได้
เจ้าคือไปไหว้เพิ่นคักแท้
เอาคันเราได้สวมวิญญาณนุ่นดำดงนี่คือว่าเว้ากับไผบ่ฮู้เรื่องเลยเขาเว้าไปเรื่องนึงแล้วสิไปเรื่องนึง้
โอ
ก็ว่ากันไปพี่น้องเออนั่นล่ะก็ถือว่าสาวน้อยเพียนเพียงมีอีหยังแปลกใหม่มาให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมอยู่ตลอดเอ่อบ่ว่าสิเป็นศิลปินรับเชิญจังซี่ก็มีเกือบทุกเดือน
ค่ะ อืม
มีทุกเดือนเออสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาบ่ว่าสิเป็นศิลปินรุ่นใหญ่ศิลปินรุ่นน้อยศิลปินดาวรุ่งศิลปินอ่ารุ่นครูบาอาจารย์อ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์จังซี่ก็หลายครั้งเฮาสิเห็นได้ว่า
ค่ะ
มากัน โอ้หลายถือเป็นวงหมอลำที่รับเชิญหลายแห่ง
ค่ะ
เออรับเชิญหลายกินตลาจังสี่
อืม
เออ น้องแอมชนทิชาพี่แดงอ่าพิมพาพรสิริบ่
อืม
แล้วก็อ่าน้องนุชวิลาวัน โอ้ยหลายพ่อใหญ่อัน
หลายคน
พ่อลุงโลด
ค่ะ
เอ้ย ฮอดติ๊กกิโล เออว่าจังสั่นซะเอาเนาะพี่น้องก็ว่ากันไปช่วงนี้
เอา นั่นล่ะก็ ถือว่าเป็นวงหมอลำเพลินที่ไม่เคยหยุดนิ่งเนาะสำหรับผู้บริหารบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงในโลกโซเชียลบ่มีอิหยังหลุดรอดสายตาเพิ่นไปได้ว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่อันใดที่กำลังมีอ่ามีกระแส
อ่า อืม แมนไผเป็นกระแส อืม
อ่าต่างๆเรื่องราวนี่คือว่าต้องยอมรับสำหรับบอสโจแล้วมื้อแลงนี่เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
อืมมือแรกนี่งานอยู่ทางใด
อ่าศรีสะเกษว่ายังไงศรีสะเกษว่ายังไงมื้อแลงมื้อนี้วันที่ห้าบ่พ่อใหญ่
แมน
ศรีสะเกษว่ายังไงวัดบ้านก่อพี่น้องมื้อแลงนี่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านก่อตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษอ่าบ้านของลูกสาวหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่นบ่
อืม อืม อืม
ออกจากศรีสะเกษแล้วกะวันที่หกตามด้วยจังหวัดสุรินทร์พ่อใหญ่
อืมอยู่ทางบ้านจานพี่น้อง
อ่า ค่ะ
อ่าอยู่ทางบ้านจาน ใช่ล่ะบ้านจานตำบลทับใหญ่
ค่ะ
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์สันตัวบัดที่นี่ช่วงนี้กะหลังจากไปทั่วกรุงเทพกะกลับลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกะมา ติดตามกันเบิงแล้วสำหรับพี่น้องทางร้อยเอ็ด ไม่ต้องตกใจพี่น้องอย่าเพิ่งตกใจมีคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกอย่างแน่นอน
ค่ะ
เออ โดยเฉพาะเดือนหน้านี่มิถุนา
อืม
ก่อนที่สิปิดฤดูกาลพี่น้องเอ่อประมาณช่วงกลางๆเดือน เพิ่นสิมานี่เลย
มาใส่พ่อใหญ่
เมืองสวง
เมืองสวง
เออ
ใกล้ๆบ้านพ่อใหญ่คำผาน
แมนสนาม
อืม
อ่าโรงเรียนบ้านเหล่าหก น่าสิบ่ผิดเออน่าสิเป็นโรงเรียนบ้านเหล่าหก
โอ้โรงเรียนบ้านหนองหกโอ้ อืม
เออ
เอาบ่แม่นบ้านผู้สาวเก่าเจ้าบ่พ่อใหญ่
หืม
แม่นบ้านแม่นบ้านผู้สาวเก่าเจ้าบ่
อ่าไหนจบก็จบไปเอาอย่าป้าเว้าถึง
บ่
เดี๋ยวมันสิเกิดเป็นดราม่าเกิดเป็นประเด็น
บ่
ข้านออกมาเคลียร์
บ่
เออเนาะพี่น้องเนาะอ้าว
เอาเงยหน้าสู่กล้องนะเงยหน้าสู่กล้องจักหน่อยนะ
บ่อยากสูไป มันก็หาแต่แนวมานั่นล่ะบัดที่นี่ก็ไปด่ากูอีก
เอา เอาจักสั่นละพี่น้อง พ่อใหญ่คำผานเรารักเดียวใจเดียวบ่บู
หายใจบ่อิ่ม
เอาจักสั่นละพี่น้องสำหรับผู้ใด เอฟ ซี แฟนคลับของน้องนุ่นดำดงเองก็ดีหรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงรอติดตามนะพี่น้องเนาะสำหรับน้องนุ่นดำดงจะ
อืม
ปรากฏตัวบนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือใดจะมาในลุคไหนจะมาในเพลงไหนก็ต้องรอติดตามพอกันคลิปหน้าพี่น้องพ่อละล่ะพ่อใหญ่
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด ขอไปเบิ้งพอดี
เอาแนวใดอีก
มือเฮ้อมือเฮ้อ
อืม
มือเฮ้อวันที่เจ็ดต่อเลย
มื้อวันที่เจ็ด
เอออยู่สุวรรณภูมิพี่น้อง
เอาแมนบอก
อ่าบ้านสะโพนทองตำบลคุ้งเขาหลวงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดต่อด้วยวันที่แปดพี่น้องบ้านทาราชตำบลม่วงลาดอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
อืม ค่ะ
แล้วที่ศาลเจ้าปู่กุดเปงพี่น้องอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดอีกคือเก่า
ค่ะ
ร้อยเอ็ดสามมือซ้อน
ร้อยเอสสามมือซ้อนเอา
โอ้โห
เอาจังสันละพี่น้องพอกันคลิปหน้าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ที่เดียวที่เดียว อืม
เก็บแห้งไว้ถาเว้าคลิปใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อืม ครับโอ้ละเอียดหลายอีหลี